ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีแดงนะครับผมใช้ได้ทั้งหมด2หน้านะครับ เขามีสายรัดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แผ่นหนังกันก่อนเลยนะครับสำหรับแผ่นหนังอันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด2สีนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมด2ด้านเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีแดงนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งหมด2หน้านะครับ ลักษณะผิวของหนังจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะปูด้านสีดำก่อนนะกันนะ เมื่อปูออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมพอดีกับโต๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นร้อนๆหน่อยนะ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเรียบไปเองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านสีแดงนะ สามารถใช้ได้ทั้งหมด2ด้านเลยนะครับ โอ้ ด้านสีแดงก็สวยนะครับ นี่ก็เป็นด้านสีแดงนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้สีดำนะครับ เพราะว่า ผมชอบอะไรที่มันมืดๆนะครับ และแผ่นหนังเนี่ยมันทำความสะอาดง่ายนะ เวลาน้ำหกหรือขนมหกเนี่ยมันสามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาของมาวางดูนะจะเป็นยังไง ขยับเมาส์ได้ดีนะครับ สะดวกเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผ่นหนังรองเมาส์ขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งขนาดพอกับโต๊ะเลยนะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด2สีเลยนะครับ มีสีดำสีแดงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสีอื่นๆนะครับผมก็ลองแปะลิงก์ไปที่ตะกร้าได้นะครับ ก็ลองเลือกดูสีที่ท่านถูกใจได้นะครับผม